สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ วันนี้หมารวยกับมาตามแนวทางของแม่อามอนนะครับอยู่ตลาด
ปลาเขาเอ็นแก้วทางมัน
กลางดงนะครับแม่อามอนก็ขาย ของดีดีนะครับเพิ่น ไก่ได้เมียแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับหลายๆเนี่ย ไก่เบิดแล้วนะครับก็แซ่บคือเก่านะครับ ความเด็กก็ซิมตลอดเด้ จนเพิ่นบ่อยากให้ไก่ลาดแล้วนะครับ
จำเป๊ะแซ่บๆค่ะ
ไก่ดูเบิดหลาย
ได้ค่ะชิมฟรีค่ะ
<laughs> ไอ้ชิมได้นะครับบ่แพงเนาะ
ชิมฟรีค่ะ
แม่อามอนยังส่งคือเก่าอยู่มาครับซุมื้อเนี่ย
ส่งซุมื้อค่ะส่งทุกวันจันทร์เหมือนเดิม
เอา ทุกวันจันทร์นะครับเนาะ
แม่น
เอาลองบอกเบอร์โทรพี่น้องนะครับหาผู้ใดอยากอุดหนุนทางไกล
0610804229จ้ะ
ครับผู้ใดอยาก กินหนังต้มแซ่บๆนะครับก็สามารถอุดหนุนแม่อมอนได้นะครับส่งทั่วไทยเนาะ
จ้ะ ส่งทั่วไทยค่ะ
แนวกินก็แซ่บๆนะครับแนวทางก็ดีๆกับแบ่งปันด้วยกันเด้ นะครับก็ลองถามเพิ่นเบิ่งหาเพิ่นได้แนวทางนะครับงวดนี้
จ้า
เพิ่น ได้ยินข่าวว่าฝันดีเด้เอาลองถามเพิ่นครับ แม่อมอนฝันดีปะครับ
ฝันอยู่จ้ะฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ 2,000
อืม
จักสิตีเป็นยังไงก็เลยตีเป็น20
20 00ก็เป็นไปได้แต่ก็ยากเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> แค่นี้ดอก มันก็ซื้อง่ายจังเลยครับบางสันเนาะ
แม่น
หรือเอาผู้เฒ่าเติมบ่
ผู้เฒ่าเอาเงินมาว่าเอานี่เงิน
สาม
2,000เอาไปตื้มกันแบ่งกันเด้อค่ะปันกันเด้อเพิ่นว่า
ปันกันเนาะ
ก็เลย มาบอกหมู่อยู่ตลาด
ครับมุตลาดว่ามันซื้อลอตเตอรี่วัดไปหลายแล้วเจ้
ว่ามาปันกัน
ครับ แล้วแม่อมอนนี่อัน เรียนถามตัวปะ
ตามตัวได้แต่เลขธูปเลขธูปอยู่จุด เบิ่งมันออกเป็นบ่ชัดก็เลยเบิ่งเป็น711
711เนาะ
เลขธูปเด้ค่ะ
โอ้อันนี้จุดอยู่ไสครับเนี่ย
จุดอยู่อันของพระ
โอ้711เลยงามตัวนี้ นะครับเนาะ711เด้อครับเลขทูปเพิ่น ชัดเจนอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าในความฝันนี่เป็นผู้เฒ่านะครับเนาะ เอาเงินมาให้2,000
จ้ะ
เมียมอนก็ได้ตัดว่าเป็น20 02
0
2002เนาะ น่าจะเป็นโชคนะครับ
จ้ะ
ถือมาจากงวดแล้วครับเนี่ย
งวดว่างหันจูดได้2อย่าง2 203
งวด03บ่
แม่น
โอ้เข่าอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่มอนกำลังมีโชคด้วยกันนะครับ สำหรับแนวทางดีๆเด้อนะครับอย่าลืมนะพี่น้อง แม่มอนฝัน
งวดว่างหันก็ได้แต่ลอตเตอรี่ซื้อแต่12 21บ่ซื้อ้
โอ คือกันเนอะเนี่ยคือกันกับแม่ดุลเนอะเนี่ยแม่ดุลกับอนุรัฐบาลเนาะ
เออ
มันอย่างยากจะน้อยได้อุดหนุนรัฐบาลเนี่ย
แต่ว่าอ้าวคือบ่อันซื้อเลขบ่กลับตัวนี้ก็เลยว่า
สิเลยบ่ครับเพราะว่าตับแตกแต่มา
แตก
ครับผม เสียดายได้เนาะ นะครับ
งวดว่าหัน ซื้ออัน 12
นี่ สองตั้งหลายใบ โอ้ยพี่น้องเลยนะครับ แม่น5 ใบมันจะเนอะ
ชุด2 ใบ
โอ้ชุด2 ใบเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้เลขหน้าที่ถือก็บ่ถือ
เนาะ จะได้น้ำแม่ม่อน วันนี้ก็ เพิ่นฝันดีนะพี่น้องถ้าเขาฝันเป็นผู้เฒ่าบางพี่โชคเด้อให้จำมาผิดนะ ไปเอาบักเขียบผู้เฒ่าก็กินกันถือเลขมาตอนเนาะ
แม่นถือ90ผู้เฒ่า
เอ้า มันต้องกับบักเขียบด้วยนะ
แม่น
เอา
ก็ตีว่า09เขาก็ถือกันเด้09เออ
จำได้ว่าแม่ม่อนเนี่ยฝันเกี่ยวกับผู้เฒ่ามักจะมีโชคนะ
ผู้เฒ่าเลยเอาบักเขียบมาให้กิน ก็เลยตี09ก็เลยได้09
ครับวันนี้เจ้าผู้เฒ่าเงินมาให้เนาะ
แม่นค่ะผู้เฒ่าเงินมาให้2,000ก็สิว่าสิซื้อ920
ผมว่าสิว่าอยู่ เออกำลังสิขึ้นเด้ ว่าเอาเก่าใส่บ่กันนั่นกำลังขึ้นอยู่กำลังสิท่วงอยู่ แสดงว่าเดี๋ยวหมอรวยขออนุญาตเขียนก่อนเด้อพี่น้องนะครับ
ไปไหนอะไปตอนไปไหนหมดแล้ว
นี่หักมาหั่นหมดนี่
ก็มันเป่าหั่นเนาะ
เนี่ยม่อนว่าเจ้าหนึ่งหนึ่งน้ำเด้อนะพี่น้อง
ก็เลยเอาตอนนี้
จิ้มเลยแม่ผมไม่ได้แพ้
จำเปเลยค่ะแซ่บจิ้มเจียวเลย
กันบ่แม่ กันนาแล้วแต่มา ไปหรือบ่เป็นแฉๆไว้
อันนู้นก็ว่ามันตอนอันหั่นมันหมดเลยเอาตอนใหญ่มาหั่น
แม่ม่อนนะครับว่า ความฝันมันผู้เฒ่าเอาเงินมาให้นะครับ 2,000 บาทนะครับมันก็เลยว่าซื้อเลข3 ตัวนะครับเป็น 920 นะครับแล้วก็ตัด 0220 นะครับส่วนเลขถูกบรรจุดนี่ได้711เด้อนะครับเพิ่นว่า11นี่ตรงกับเลขบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจะลงทุนอยู่เด้อนะครับสำหรับแม่ม่อนในงวดนี้นะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องงวดนี้นะครับแม่ม่อน ฝันเห็นผู้เฒ่าน้ำได้มักจะมีโชคนะครับงวดนี้ฝันเห็นผู้เฒ่าคือเก่านะครับน่าจะมีโชคอยู่เอาลองมาเด้อพี่น้องนะครับมักบ่น่าจะมักกะลองจัดไปนะครับสำหรับแนวทางของ แม่อมอนนะครับในงวดนี้
มาไปเลยมาไปร้านจ้า ร้านนี้นะมาออกกัน ต้องขอมาก้อยนั่นนะ
เอาแซ่บคือเก่าอันเดียวกัน
แซ่บคือเก่านะครับ
ว่าหั่นของว่าหั่น อันซับมันหมด เอาสไลด์จังเลย
สองโมง
ลูกค้าประจำเด้อนะครับ ลูกค้าประจำมาอุดหนุนเลยเนาะแม่เนาะ
ราคาประจำนะ
ขาประจำเลยแม่
แม่นมาทีละ7-8 โลเที่ยง10 โล
แซ่บป่ะแม่
เอาก็แซ่บตัวบ่แซ่บสิมาเอาสิเนาะ
นั่นนั่นเห็นว่าเพิ่นว่าแซ่บนะครับ
แซ่บอยู่
แซ่บนะครับแซ่บมาทำไมก็แซ่บนะครับ
มาไปก็แซ่บไปนั่นล่ะ มาขาประจำนี่เนาะ
มาหน่อยเดี๋ยวพวกก็ชิมประจำกันเลยแม่
มาวันหนึงลูกสาวก็ต้องมาขาย
นี่ นะครับ แม่อมรก็ ใจดีเด้อพี่น้องนะครับซื้อหลายซื้อน้อยก็แถมคือเก่า
แถมโลขีดหนึ่งค่ะ
บ่ซื้อก็ชิมได้เพิ่นว่า
จ้ะบ่ซื้อกับซิมได้
นะครับ
แถมให้ถุงละขีดเด้อแม่แถมให้โลหนึ่งขีด
จำหนึ่งโลหนึ่งขีดเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ
แถมให้
ขาประจำหมู่ข่อยได้โลละ อันนั้นเดี
อย่าปากอย่าปากเดี๋ยวพี่น้องเขาสิให้
ไม่ให้ดอก
เออคือหักพิงเนี่ยสิว่าเด้อ
บ่ดอก
เพิ่นแถมสู่เจ้า
อันนี้หนัง
แต่ครับประจำก็สิแถมหลายหน่อยสิดอกถ้าเท่ากันเนาะ
เอานั่น
อันนั้นหนัง
อันเดียวกัน
หนังวัวหนังควายค่ะ
เอานะครับขอบคุณ
หนังวัวหนังควายแม่นบ่
มอนหลายๆนะครับที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้เด้อนะครับเป็นลูกค้าประจำเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นมาประจำมาตีทีละ5 โล 10 โลนะครับสำหรับ
มัน
ลูกค้าเพิ่นนะครับ
มันอันนี้
แซ่บนะครับส่งทั่วไทยเด้อนะครับ
ชิมเลยค่ะชิมอีกก็ได้ค่ะ
ตากินไหมนี่
ชิมได้นะครับเด้อนะครับ
ฟันแทบแตกนี่กินแล้วเดียว
<laughs> คนหนุ่มมันย่านอยู่วะคนหนุ่มเนาะ
คนนุ่มหยัด
เอ้ย
เผาทีบ้านข้างๆจะด่า
นี่เผาแล้วมันจะหมดเลย
เดี๋ยวนิติบ้าน
เอานะครับสรุปนะครับว่าวันนี้นะครับแม่อมรฝันว่าผู้เฒ่านะครับ เอาเงินให้2,000นะครับ แม่อมรก็ตัดว่า2002นะครับส่วนเลขธูปเพิ่นจุดได้711นะครับตรงกับเลขบ้านเพิ่นเพิ่นก็ไว้ลงทุน20นะครับกับ11เด้อนะครับสำหรับแม่อมรในวันนี้ นะครับก็ ลงทุนเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าน้ำใดมักจะมีโชคนะครับ แซ่บไว้เพิ่นว่าแซ่บๆครับ
นี่
ไปซิมนำเด้อครับเด้อแซ่บปานนั้น
ค่ะจำเป็นเลยค่ะ
ตอนนี้ใหญ่นี่ล่ะโอ้ยพี่น้อง
เจียวเลยค่ะ
จิ้มนะครับ
ลำลำ
จิ้มใส่ไปน้ำจิ้มใส่ไปเด้อ
กำลังตักน้ำจิ้ม
แซ่บเลยครับ ฟังแต่เสียงยำแล้วครับ
จ้ะจำเป็นเลยค่ะ
มาเด็กก็ซิมน้ำนั่นแหละครับผม
บ่ซิมกินเลยกินเลยบ่มีซิม
โอ้ต้องซิมตอนเดียวหนึ่งแม่
กินกินบ่เป็นซิม
ซิมตอนเดียวมันว่ากินเลยนะพี่น้องเด้อครับอยากไอซิมเด้อบาดนะ เดี๋ยวหัวเขามานั่งจ้องเอาเสร็จแล้วเนี่ย
เอา
เอานะครับ
เหมือนกันปะ
จะเอากลับไปนู่นเหรอ
กลับไปปทุม
เอากลับไปปทุมเอาอีก9 กิโล
เอานะครับก็ตามเนี่ยเด้อนะครับแนวทางของแม่อมอน
9 กิโลเท่านั้นแหละ
ให้ปังๆกันเด้อนะครับสำหรับแนวทางเพิ่น
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ทำไมไม่เอาอย่างนั้นอะไรมันหล่นอัน
เนี่ยเพิ่น
เอาอันนี้ก็ได้
เอา2 โล
โอ้ยนี่อันนี้อร่อยนะครับเพิ่นว่าเนี่ย ตัวนี้บ่แม่แซ่บกูหมู่
แม่น
เขาเอิ้นหยังครับตัวเนี้ย
หนังมันหนังมัน
อันนี้หนังเนาะ
แม่นค่ะ
มีหนังมีหางค่ะ
มีหนังมีหาง มีเอ็นแก้วเขาเอิ้นหยังก็อันนั้น
อันนี้จะเป็นขาคอเอ็นแก้ว
ขาคอเอ็นแก้วเนาะ
อันนี้คือหนัง
อันนี้หนัง หนังนี่แซ่บเป็นพิเศษมาแม่
กะสิบ่แม่นอยู่ ข่อยเอายามใดเอาแต่หนังแม่มา
โอ้ ครับผม ก็แซ่บเด้อนะครับ
น้ำจิ้มนี่เฮ็ดจังได๋แม่
ต้องอร่อยว่าเด้อๆ
ใส่ผงนัวหลาย
ผงนัวหลาย ซองละ 50 ใส่ทีเดียวนะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
กินหลายแซ่บหน่อย
แซ่บหน่อยเด้อนะครับ
โลขีดนึงบ่สุดค่ะ
กินแก้ว
เอานะครับ เอา ขอบคุณแม่อมรหลายๆ นะครับเด้อนะครับ แบ่งปันแนวทางนะครับ กลับแล้วนะครับ อยู่นำเพิ่นโดนบ่ได้ อดใจบ่ได้นะครับ ซิมไก่เบิดร้านเพิ่นแล้ว <laughs> หนีก่อน อยู่โดนกว่านี้บ่ได้ มันสิเบิดร้านเพิ่น <laughs> ซิมดูเพิ่นเนี่ย
น้ำจิ้ม
ซิมมาอีแม่ นี่ก็น่าเพียงแม่
ค่ะ ซิมได้ค่ะ ขาคอขาจอ
ซิมของแม่ดุลนะครับเด้อนะครับ
จ้ำแจ่วเลยค่ะ
จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว ซิมสุราษฎร์เด้อนะครับ แม่ดุลก็แซ่บคือกันเด้อนะครับ แม่ดุล
50 บาทนะคะ ขางัวเล็บงัวคอ ขาคอเอ็นแก้วค่ะ
เพิ่นเอาร้านแซ่บมาไปคู่กันเลยนะครับ แซ่บทั้งสองร้านเด้อพี่น้อง ลืมแวะนะครับ แม่ดุลก็แซ่บคักคือกันนะครับ
พร้อมกินเลยค่ะ
ครับกิน เอานะครับ สุขๆ มันๆ สุขๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ